แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบากถึงพิการบาดเจ็บสักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก ทัพไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาจนาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วน
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วเหลือประมาณสิบนาทีครับ ก็ เล่าถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ได้รับนโยบายจากผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารศึกนะครับโดย ทางกระทรวงกลาโหมนะครับ ได้ขอความร่วมมือให้ทหารผ่านศึกของเรา แสดงพลัง ความรักชาตินะครับด้วยการ ร้องเพลงชาติและก็โบกธงสะบัด พร้อมกันนะครับเพื่อสดุดี ทหาร นักรบผู้กล้านะครับที่ เสียสละชีวิตในการปะทะ ในความไม่สงบ ไทยกับกัมพูชานะครับ ก็วันนี้ กิจกรรมอาจจะเร่งรัดนิดหนึ่งเนื่องจากว่า ทางสำนักงานก็เพิ่งทราบข้อมูลช่วงประมาณบ่ายสาม นะครับ ของวันศุกร์นะครับก็รีบเตรียมการกัน นะครับแล้วก็ แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งข่าวให้กับทหารผ่านศึกของเราได้ทราบก็ ในนามสำนักงานขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นอย่างสูงเพราะว่าช่วงเวลาเร่งรัดแล้วก็เตรียมการน้อยแต่ภาพที่ปรากฏวันนี้นะครับ เป็นภาพที่ ปลาบปลื้ม และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทหารผ่านศึกของเรา มารวมพลังกันนะครับที่จะร้องเพลงชาติ และที่สำคัญนะครับ เรามี แขกผู้มีเกียรติซึ่งเป็นทหารผ่านศึก นะครับ จากเครือข่ายฐานศึกจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ ท่านได้มีจิตศรัทธานะครับอยากช่วยเหลือ ทหารผ่านศึกแนวหน้าของการ ส่งมอบสิ่งของและอาหารนะครับ เป็นแนวหลังสนับสนุน เพื่อให้เกิดพลังและก็กำลังใจแก่ทหารที่สู้รบอยู่แนวหน้านะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านประธานเครือข่าย จังหวัดสมุทรปราการนำคณะเครือข่ายทหารผ่านศึก นะครับมาร่วมกิจกรรมของเราด้วยนะครับทุกท่านปรบมือให้ท่านหน่อยครับผม
เป็นกิจกรรมที่ที่คิดที่ดีนะครับ เพราะว่า
แจ้งแล้ว ไม่เป็นไร